สวัสดีครับกะเกษตรพันธุ์ดี วันนี้ครับจะมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆถามมาว่า มีวิธีการบำรุงรักษาต้นไม้ที่บ้านยังไงบ้างทำไมใบถึงเขียว ใบถึงใหญ่ ต้นถึงแข็งแรงและสวยแบบนี้ครับ ผมมีตัวช่วยดีๆครับต้องบอกว่าตัวนี้เลย น้ำหยดอะมิโน จากเกษตรพันธุ์ดี สองร้อยเก้าสิบ บาท ครับและในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ทุกคนหรือหลายๆคนครับนิยมปลูกต้นไม้เพื่อความสดชื่นในบ้าน และเสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านเองนั่นเอง แต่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 เชื่อไหมครับว่า ซื้อต้นไม้ไปแล้วไปปลูกแล้วครับ ต้นไม้เหี่ยว ต้นไม้ไม่แข็งแรง ต้นไม้ไม่โต ใบหงิก ใบงอ ดินแข็ง แล้วก็ใบไม่สดใสครับ ต้นไม้ตาย เพราะอะไรเราช่วยแก้ปัญหาท่านได้ครับ ด้วยตัวนี้เลยครับ น้ำหยดอะมิโนจากเกษตรพันธุ์ดีครับ ด้วยคุณสมบัติของน้ำหยดอะมิโนนะครับ มีแร่ธาตุอาหารที่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักอาหารรอง อาหารเสริมและแร่ธาตุต่างๆ เหมาะกับพืชอย่างนี้ครับ เพราะถ้าฉีดไปแล้วครับ ผสมน้ำนะครับ ฉีดพ่นไปแล้วครับ มันจะสวย มันจะเขียว มันจะใหญ่ เพราะว่าอะไร ด้วยมันมีสารนำพาที่จะนำพาสารอาหารเหล่านี้ครับ ไปสู่ห้องอาหารได้ตรงของพืชได้เลย ก็กินเข้าไป ไม่ถึงบอกไว้ก่อนนะ ไม่ถึงห้าวินาทีจะซึมลงไปในใบเลยครับพอซึมลงไปเสร็จปุ๊บพืชได้รับอาหารครับ พืชก็จะโต พืชก็จะเขียวแบบนี้ครับ พืชก็จะเขียวจะโตจะแข็งแรงแบบนี้นั่นเอง วิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายครับ วิธีการใช้ก็ง่ายแสนง่ายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการใช้นะครับว่าตัวใช้น้ำหยดอะมิโนอย่างเงี้ยใช้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และวิธีการผสมก็แสนจะง่ายได้ครับ เพียงเตรียมน้ำเปล่าครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ สอง ลิตรก็ได้ครับ ที่เรามีอยู่แล้วครับ หาได้ง่ายๆจากที่บ้านเรานั่นเอง แล้วก็น้ำหยดอะมิโนของเราตัวนี้เอง แค่นี้เองครับ นี่ครับวิธีการนะครับ เปิดฝาใช่ไหมครับ น้ำที่เรามีแล้วก็เปิดฝาตัวนี้ครับเขย่านิดนึงตึ้งตึ้งตึ้งนี่ครับ นี่เป็นน้ำหยดชนิดเข้มข้นนะครับ ดูนะครับ เพียงแค่ดูนะครับหนึ่งหยดนะดูนะหนึ่งหยดตึ้งเท่านั้นแหละครับ พอแล้วครับ แล้วก็ปิดฝานี่ครับนี่ปิดฝาแล้วก็เขย่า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 ไม่ต้องเขย่าแรงนี้ก็ได้นะ มันชินมันชินเขย่าธรรมดานี้ก็พอครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็นำไปเทใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ครับ ที่ฉีดพ่นนะครับ นี่ เปิดฝาแล้วก็เทเข้าไปได้เลยครับ นี่นี่ทำให้ดูครับ แค่นี้เองครับ นี่เทลงไปเลย เทไปเลยครับอ้าวแค่นี้พอไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ เก็บไว้ได้ครับ นี่ครับ นี่ เราก็หมุนครับ หมุน หมุนปิดฝาให้แน่น แล้วก็ชึบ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 ปรับนะครับ ใส่สเปรย์ครับ แล้วก็ปรับพ่นให้เป็นหัวฝอยละอองฝอยแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ฉีดนะครับ ฉีดพ่นไปที่ตามใบครับ เป็นแค่ละอองอย่างนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าในตัวละอองตรงนี้ครับ จะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและแร่ธาตุต่างๆ เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยก็ฉีดแค่นี้ก็พอครับ ใบก็จะเขียวใบก็จะใหญ่ครับ นี่ครับ ฉีดไปประมาณแค่ ห้า วินาทีครับ ไม่ถึง ห้า วิครับ สารอาหารพวกนี้ครับก็จะซึมซับเข้าไปเลยครับ เพราะว่าจะมีสารนำพาครับ ก็ทำให้ต้นไม้ครับเขียวได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ใบถึงเขียว ใบถึงใหญ่ มันถึงโต มันถึงสวยแบบนี้ครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้าต้นไม้นะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ที่เราซื้อมานะครับ เป็นต้นไม้สิริมงคล หรือไม้มงคลนะครับ ถ้าเกิดไม้พวกเขาเหล่านี้ครับ แห้งเหี่ยวเมื่อไหร่ครับ เราก็จะไม่มีสิริมงคลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเขาเขียวเขาสดใส เขาก็จะเรียกทรัพย์มาให้เรานั่นเอง นี่ครับ วิธีก็แสนง่ายครับ แค่นี้เองครับ ทุกคน ฉีดแบบนี้เลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีไม้พืชไม้มงคลไม้ประดับที่สวยๆแบบนี้นะครับ ฉีดแค่ประมาณเท่านี้แหละครับ นี่ แค่นี้ก็พอครับ แค่นี้พอนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ แค่นี้พอ ที่เป็นละอองแบบนี้พอครับ ไม่ต้องเปียกมากแบบนี้ครับ แค่นี้ก็ได้อาหารครบถ้วนแล้วครับ ประหยัด ประหยัดก็ประหยัด ถูกก็ถูกถูก นี่ครับ ใบก็เขียว ใบเขียว ใบใหญ่ ใบงาม ใบสวยแบบนี้เมื่อไหร่ครับ ก็จะเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองให้เราเองครับ สำหรับใครที่พืชมงคลนะ ไม้มงคลนั่นเองครับ นี่ครับ ครับ หลังจากที่เราฉีดเข้าไปพ่นอย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่เกิน สิบ วินาทีครับ สารอาหารนะครับ น้ำอะมิโนเราจะซึมเข้าไปในใบเลยนะครับ ซึมเข้าไปสู่พืชคือลำต้นได้เลยครับ ทีนี้พอหลังจาก สิบ วินาทีเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ รดน้ำต้นไม้ได้ตามปกติเลยครับ รดไปเลยครับ เห็นไหมครับ ฉีดไปแป๊บเดียว ใบมันเขียว ใบมันใหญ่ ใบมันสวย มันสดใสอย่างนี้แล้วครับ นี่ครับ แล้วทุกท่านสังเกตดีๆนะ หลังจากฉีดไปแล้วนะครับ นับวันได้เลยครับ หนึ่งจนถึงเจ็ดวันนี้ครับ หนึ่งอาทิตย์นี่ครับ ถ้าจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ วันที่หนึ่งเริ่มเห็นเปลี่ยนแปลง สองเปลี่ยนแปลง สามเปลี่ยนแปลง แต่ต้องสังเกตนะ ต้องสังเกตนะครับว่าใบมันจะเขียวแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าท่านสังเกตท่านจะเห็นว่ามันเขียว มันใหญ่ มันสวย ถ้าเป็นไม้มงคล มันจะเสริมสิริมงคล เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เข้ามาไหลมาเทมาไหลเข้ามา โอ้ยอดขายปังๆ ไม่แพงด้วยครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท โอ้ ฉีดได้สบาย นี่ครับ ถ้าเกิดใครๆสนใจสามารถทัก inbox ได้เลยนะครับ ราคานี้พิเศษครับ นี่ครับ เป็นคอมเมนต์ที่ตอบได้ยาวมาก ตอบได้ดีมากครับ เคลียร์ทุกปัญหา เคลียร์ทุกข้อความแน่นอนครับ วันนี้ครับ ผมได้ตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับ ว่าใช้กับต้นไม้ที่บ้านได้หรือเปล่า บำรุงได้หรือเปล่า บำรุงได้แน่นอนครับ วันนี้ครับ เห็นไหมครับ เราตอบไปเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ท่านเห็นผ่านมา เขียวใบเขียวใบใหญ่ใบสวย แล้วอย่าลืมนะครับ ผมขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆครับ น้ำหยดอะมิโนจากเกษตรพันธุ์ดีครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ราคาก็แสนที่จะถูกครับ วันนี้ครับก็ฝากด้วยนะครับ น้ำหยดอะมิโนครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมสับตะไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อุ๊ยคนเยอะเดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยป้าขายของกันนะครับ ไปดูต้นไม้ก่อนช่วยกันขายของครับ ขายต้นไม้ดีกว่า ลูกค้าเยอะด้วยครับวันนี้